ฟันหายไปหนึ่งซี่ทดแทนด้วยอะไรดีคลิปนี้คำตอบครับฟันหายไปหนึ่งซี่เนี่ยนอกจากรากเทียมที่มีราคาสูงทดแทนด้วยอะไรได้บ้างอย่างแรกนะครับเป็นฟันปลอมถอดได้ซึ่งแบบนี้ข้อดีคือถอดเข้าถอดออกได้พอเมื่อไหร่ก็มาเปลี่ยนเป็นรากเทียมแต่ก็มีข้อด้อยคือต้องถอดเข้าถอดออกพูดแล้วอาจจะหลุดได้ต่อให้มีตะขอมันก็ต้องถอดเข้าถอดออกเนาะแต่ข้อด้อยของมันก็คือว่ามันขยับได้มันไม่มีความแข็งแรงบางทีมันจะหลุดได้เนาะแล้วที่เจอบ่อยๆคือยิ่งเป็นฟันหน้าเนี่ยเวลาใส่เป็นผู้หญิงหรือเป็นวัยรุ่นก็ตามที่กินข้าวเสร็จไม่ค่อยยอมถอดเวลาไม่ถอดล้างมันจะมีคราบแป้งเล็กๆซึ่งตรงเนี้ยมักจะทำให้ฟันซี่ข้างๆผุนั่นเป็นข้อที่แบบไม่โอเคมากเลยหรือไม่อยากใส่ฟันปลอมถอดได้บางคนจัดฟันเสร็จวัยรุ่นเนาะแล้วก็แบบยังไม่พร้อมที่จะฝังรากเทียมแล้วก็ไม่อยากทำสะพานฟันด้วยระหว่างนี้ทำอะไรดีหมอก็แนะนำเป็นพวก retainer แบบมีฟันก็ได้คงสภาพฟันไว้ซึ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นแนวทางการรักษาแบบประคับประคองเพราะสุดท้ายจริงๆแผนการรักษาที่ดีเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะจบที่สะพานฟันเป็นรากเทียมก็จะดีกว่าถัดมานะครับที่ดีขึ้นมาหน่อยจะเป็นสะพานฟันข้อดีคือมันเป็นติดแน่นเลยค่าใช้จ่ายก็จะสูงขึ้นมาพอๆกับรากเทียมแล้วเนาะแต่ว่าก็จะต้องบอกว่าในกรณีที่ต้องมีปลูกกระดูกหรือคนไข้ที่ผ่าตัดไม่ได้เนี่ยการทำสะพานฟันก็ยังสามารถทำได้ซึ่งข้อด้อยงานหนึ่งคือเราต้องมายุ่งกับฟันข้างๆต้องไปกอฟันฟันดีๆอ่ะมันเสียดายนะครับนั่นแหละคือข้อที่พี่หมอไม่ค่อยชอบเลยนะครับแต่ก็แลกมากับฟันที่ไม่ต้องถอดแล้วก็คือข้อที่ดีของเขานะครับอีกอันหนึงก็คือเป็นรากเทียมนะครับก็คือเราฝังรากเทียมลงไปอันนี้คือจบเลยค่าใช้จ่ายก็จะสูงหน่อยแต่เมื่อเทียบกับสะพานฟันกับรากเทียมสมัยนี้เนี่ยราคาไม่ต่างกันมากก็ต้องตอบว่าแผนการรักษาที่ดีที่สุดก็คงเป็นรากเทียมส่วนใครสงสัยคอมเมนต์ไว้ได้นะครับอยากให้แนะนำอะไรได้เลยนะครับ